ครับวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการตอนกิ่งนะครับ แต่อันดับแรกจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับ ซึ่งได้แก่ ครีมตอนกิ่งนะครับ อันที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับครีมตอนกิ่ง อันที่สองก็คือเป็นครีม ตัดกิ่งนะครับเผื่อจะได้ใช้ เอาไว้แต่ง พวกใบไม้ตัดลิดใบไม้ออกนะครับ อันนี้เป็น คัตเตอร์นะครับเผื่อจะได้ตัดพวกฟางพวกอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์การตัดแต่งนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ทิชชู่ ก็คือเราจะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ลงใน อุปกรณ์การตัด แล้วก็ใช้ทิชชู่นะครับเช็ด ส่วน อุปกรณ์ วัสดุหรืออุปกรณ์อันที่3ก็คือเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็คือดัก G15 นะครับ ใช้ได้ดีมากนะครับรากแตกดีมากอันนี้ขอ ชื่นชมนะครับ หรือใครจะใช้น้ำยาเร่งรากของ ท่านเองก็ได้นะครับที่ อาจจะเป็นสูตรของท่านเองนะครับไม่ว่าจะเป็น กะปินะครับหรือ อย่างอื่นนะครับสูตรท่านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์การมัดนะครับ อาจจะใช้เป็นเชือกฟางหรือ ตอกก็ได้นะครับ แต่นี่ผมซื้อมา20 บาทนะครับยังใช้ไม่หมดก็เลยจะใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือถุงนะครับถุงขนาด3x5 นะครับ เป็นถุง ขนาดนี้กำลังเหมาะกับกิ่งตอนที่ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า ขุยมะพร้าวนะครับจะต้องแช่สักหนึ่งคืนนะครับ โดยใช้ดัก15นะครับใช้ปริมาณตามที่ แจ้งไว้ตรง ฉลากข้างขวดนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับอุปกรณ์ ส่วนวิธีการตอนนั้น ก็จะแจ้งไว้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผมลืมไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือยางรัด เอาไว้รัดตุ้มตอนครับผม